สวัสดีครับ คนรักและชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกคนทุกท่านครับผม มื้อนี้ออกหาต่อนกอีกแล้วครับ วันหยุดวันเด็ก มา
ป๋าจบ
บ่มีก็ไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้ากัน เอาครับ ไม้แรกของมื้อนี้ สวยจนว่าขี่รถเลาะหาจนว่าเอาบัวแก้วขึ้นไว้นี่ละ เอา คุณทีมงาน ลองเบิ่ง สิหมานบ่
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ป๋าตบ ไป วันว่าง
ป๋า <laughs> เนาะ กับทุ่งนาอันสวยงามครับ เขากำลังเขียว รอชมทีมงาน เอาครับ หลังจากมันตบพลาดแล้ว เอาพะเนียดขึ้นใส่หม่องเก่าแล้วครับ เข้ามาอีกแล้ว มันสิเข้าเหยียบอยู่บ่ มันสิลากหรือมันสิจำบ่ นกมันบ่เคยเล่น เดี๋ยวมันก็เข้ามาเหยียบครับ มันมึน ถ้าเบิ่ง เข้ามารอบสองครับ รอลุ้นไปนำกัน เอาครับ ขึ้นหัวเสาแล้ว หัวเสาแล้ว โดดบ่โดด ลุ้นไปนำกัน ขึ้นหัวเสาแล้ว รอบสองครับ เปลี่ยนค้อนไปทางใหม่ เรียบร้อย โอ้ย เดี๋ยวตัวหนึ่งบินออกมาพี้ เรียบร้อยแล้วครับ เอานกลงเบิ่งตัวต้น เรียบร้อยแล้ว เป็นจั่งใดเกาะนก ฮะ
ฮู้มากนก
ฮู้มาก
<laughs> ฮู้มาก
คือว่ามันเข้าร่วมแล้ว
ร่วมแล้ว แต่มันบ่เหยียบ
บ่เหยียบ
ขาออก มอเตอร์ไซค์มันมา อันนี้เบิ่งนกต่อนะ มันยังละเล่นดีคือหยัง
นกต่อปลาจกใส่ไว้อยู่
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันสีตะไลเห็นบ่
ใส่
นี่
โอ้ นี่มันมาหาบักบัวแก้ว นี่มันได้ยินเสียงบัวแก้ว นี่ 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 เดี๋ยว
ก็อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวก็เอาขึ้นต้นพร้าวนี่ละ นี่ เสร็จข่อย เดี๋ยวก็เอาขึ้นต้นพร้าวนี่แหละ เดี๋ยว เป็นไงครับ ว่าจั่งใด
หนีหายไปหมดเลย
ประมาณเลย
ครับ
มีนกขันตอบบ่
มีขันตอบ แต่ว่ามันเข้ามาร่วม
อ๋อ ไปหมายไหม
ครับ
ครับ เอา ย้ายหม่องมาใหม่แล้วครับ ไม้ที่สองของบัวแก้วมื้อนี้ สิหมานบ่ รอชม หม่องนี้เคยมาแล้ว นกเหนียวขนาด บรรยากาศครับ โอ้ย จานหนึ่ง ใส่ไว้ก่อน เนาะ รอติดตามครับ มาสองคนผัวเมีย แต่โดนแล้วนก ไปถามกันผู้ใดมาเฒ่า อันนี้ว่าติเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้กันแล้ว บ่แม่นจิกเจ้าบ่ นี่ว่า <laughs> ตัวเมีย ทางนกต่อก็ต้นของกู ผู้สาวกู อันหมอนั่งเฝ้าอยู่นั่นก็บ่กระดุกกระดิก บ่ขยับเขยื้อนเลย มาหาผู้บ่าวผู้สาว ผัวเมียบุ เว้าเรื่องนกดอกหวา เจ้าก็ไปเบิ่งเถอะแม่เฒ่า เพิ่นว่า บ่ไปจักเทื่อเพิ่นน่ะ หวง หวงเมียเจ้าของ เอาเบิ่งมันสิว่าจั่งใดกันตอนต่อไป
เต็มเลยเว้ยนี่
เบิ่งครับ ป๋าโจ โอ้ย ป๋าเราได้
คักเลย ตีตะไลมาโดดเหยียบปั้งเลย
เห็นบ่
แม่น งามนำนก
เพิ่นได้นกมา เพิ่นบ่ถือมาอ้างเด้ เพิ่นเอาหนีบๆ มา เอ้ย บ่มีนก เพิ่นว่าคนอีหยัง
บ่ได้ทั้งพูน บ่ได้ ได้ตั้งแต่เลยเขื่อนมานั่นน่ะ
ก็บ่บอกกันเนาะว่าหมานแล้ว
หมาน
ป๋าจบแล้วหมานตัวหนึ่งแล้ว เซียนเลาะ
หมาน
เลาะนี่เก่งขนาดเลย ขี่รถเลาะนี่ บ่จอดแทงนกจักเทื่อ
มันตีตะไลพุ่นน่ะ
เออ มันตีอยู่หั่น
ตีปืด
เดี๋ยวมันสิพลาด บ่จอดขึ้นนกขึ้นในจักเทื่อ ขี่ตั้งแต่ว่ามันสิอ้อมจังหวัดนครปฐมแล้ว <laughs> ไปอย่างเดียว หมู่นำก้นก็นำบ่ว่าซั่น เอ้ย
บักเตี้ยผมไม่มีตัวร่วมเลย
จักว่าได้กินข้าวกินน้ำแล้วไปบุ
บ่
มาแต่เช้า
กินเที่ยงพุ่นละ
บ่แม่นเที่ยงแล้วบ่ป๋า พากันไปหาจอดกินก๋วยเตี๋ยวเนาะเฮาเนาะ
เตี๋ยวก็พุ่นแล้ว หม่องเฮากินพุ่นล่ะ
หม่องนี้ก็มี
ตรงทางวัดสำโรงก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่เห็นบ่
เออ หม่องใดมันแซ่บ พาไปแหน่ คนเคยมา
ทางออกไปตรงแท่งน้ำอะ
เออ
เขาหมานคนละตัวแล้ว แต่สมัยยังเลข 0 อยู่
เลข 0 อยู่
เอิ้นบ่พอสามคำไหม นก
แต่แล้วอันนกมัน
นกมันห่าวครับ
อู้ แต่ว่า
ขาใหญ่
อันหมึกปีกมันคือใหญ่ดี
เสียงดีนกตัวนี้เสียงดี
โอ้
ตัวใหญ่เนี่ย ตัวจะม่ำเนาะ
เออ
แล้วตัวที่
เบิ่ง
ผมให้
หมึก
จากด้าน
หมึกปีกมันไหม
ตัวนั้น
โอ้ย มักนำแล้วปลานี่ โตก็ใหญ่
ตัวที่ต่อบ้านบ้านเอกนะ ต้นไทรนะ
บุญ ใหญ่งามอยู่นกตัวนี้
อ๋อ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ไปไหนแล้ว
เขามาเอาไปแล้ว ของชายเอาไปโคราช
เปลี่ยนกันวะ
ตัว
ฮะ เปลี่ยนกันวะป๋า
มีการจะเปลี่ยนกันอีก
ของผมเสียงดี ดูสอย ของสอยนี่เป็นยังไง
เออ
เบิ่งตัวนี้
คนละ
ตัวนี้น้อยหนึ่ง เสียงน้อย
ดูสอยนี่นะ
แต่ว่าดื้อขนาดนี้นี่ มาตั้งสองเทื่อเว้ย เทื่อแรกตบพลาดนี่ ขึ้นเทื่อสองเห็นแต่จิ้วมาคือเก่า โอ้ย ต่างเศร้าเมื่อยเศร้า
ที่ว่า
มีแฮงครับ
มาเป็น 10 อ่ะ
ครับ
14 มื้อนี้ 15 อันน่ะ
สามเฒ่าสามสหายกะไปจนเมื่อยแล้สู่ผู้สู่คนแล้วครับ ไปต่อบ่ไหวแล้ว ได้นั่งพักแรมก่อน คลิปนี้ก็สิแยกย้ายกันหม่องนี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนเนี้ย เอ้ย สำบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ปีใหม่ครับ